เราคนไทยจิตใจเอื้ออารี ทักษะที่มีช่วยเหลือแลกเปลี่ยนกัน สิ่งที่เราทำในเวลาดีงามนั้นจดบันทึกมัน ไว้แลกบริการ
เราสนใจธนาคารเวลาเพราะว่าเป็นหนึ่งในกระบวนการกลไกที่จะช่วยให้มันเกิดการขยายผลเรื่องความดี แล้วก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันเป็นหนึ่งในบริบทของเรื่องสังคมที่ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน
เดิมทีไม่ได้รู้จักอะไรเกี่ยวกับธนาคารเวลาเลย ได้ยินแค่ชื่อ แล้วก็มันเป็นชื่อที่น่าสนใจครับ ก็จึงอยากเรียนรู้ อยากรู้ว่าเขาทำแบบไหน มันฝากมันถอนกันยังไงนี่แหละ แล้วเราจะเอาไปใช้ประโยชน์ในการ พัฒนาชุมชนยังไงได้บ้าง
เป็นระบบที่เข้ามารับรองการอยู่ร่วมกันของคน ระบบเนี้ยมันจะช่วยทำให้การจัดสรร การช่วยเหลือได้ถูกคนถูกที่ถูกเวลากันมากขึ้นครับ
ในธนาคารเวลา
คิดถึงชุมชนที่เราอยู่ เพราะว่าหลายคนก็มีความสามารถที่แตกต่างกัน ถ้าเขาขยายความสามารถของเขาไปสู่คนอื่น มันก็จะเป็นประโยชน์กับตัวเขา แล้วก็เป็นประโยชน์กับคนที่ได้รับการช่วยเหลือค่ะ
ถ้าเกิดว่าเอาไปใส่เข้าไปเป็นวิถีชีวิตของชุมชนสมัยนี้มันก็สามารถสร้างความรมณีสัปปายะที่ใจ ของแต่ละคนในชุมชนได้
เป็นเครื่องมือที่สร้างความสัมพันธ์ของชุมชนได้อย่างดีเลยครับ ในการที่จะดึงชุมชนเข้ามาเกิดการช่วยเหลือแบ่งปันซึ่งกันและกัน
เราสามารถใช้ concept ธนาคารเวลาไปใช้ในองค์กรก็คือศูนย์คุณธรรมเอง ในเรื่องของการ แลกเปลี่ยนทักษะแล้วก็บันทึกเรื่องเวลา เป็นตัวขยายผลเรื่องกิจกรรมจิตอาสาที่เราทำอยู่แล้วนะคะ ถ้ามีเครื่องมือหรือกลไกอย่างธนาคารเวลาเข้าไปช่วยเสริมทำให้เขาสามารถทำงานได้เห็นผลมากขึ้นเหมือนกับเป็นการรวมพลังกันเนี่ยก็จะสามารถทำให้มันเกิดเครือข่ายที่เข้มแข็งมากขึ้นค่ะ
ให้ทุกเพศทุกวัย
คือเริ่มจากจุดเล็กๆนะคะ เป็นจุดเล็กที่เข้มแข็งเข้าใจที่อยากจะทำจริงๆ แล้วก็ทำมันไปแบบต่อเนื่องไม่หยุดอะค่ะ ตรงนี้ค่ะจะเป็นการวางแผนทำให้ชุมชนเราเข้มแข็งได้ค่ะ ก็เริ่มจากจุดเล็กๆก่อนเลยค่ะ
คงจะนำความรู้ความเข้าใจที่เราได้รับเนี่ยไปขยายผลต่อในกลุ่มผู้บริหารของศูนย์คุณธรรม แล้วเราก็จะดูว่าวางแผนในการบูรณาการร่วมกัน ระหว่างเรื่องของเอา กลไกธนาคารเวลาไปใช้ในการทำงานของศูนย์คุณธรรมยังไงค่ะ
ก็ตั้งใจจะไปทำงานกับพื้นที่ของตัวเองแหละครับ ก่อนอื่นก็ต้องขายความคิดก่อน ให้คนในชุมชนมีความสนใจเนาะ แล้วก็เริ่มตั้งระบบจัดทัพที่เราจะเดินไปในเรื่องนี้แล้วครับ
เราเนี่ยทำกิจกรรมเยอะแยะไปนู่นไปนี่แต่สิ่งที่เรายังไม่ได้ทำคือทำงานกับบ้านของตัวเองก็เลยคิดว่าธนาคารเวลาคือจุดสำคัญเลยที่จะเริ่มต้นในการทำอะไรบางอย่างในบ้านของตัวเอง
กลับไปเนี่ยก็จะนำบทเรียนรวมทั้งสื่อการเรียนรู้รวมทั้งหนังสือเอกสารที่ได้จากครั้งนี้ไปคุยกับแกนนำก่อนสร้างความเข้าใจให้เข้าใจเรื่องธนาคารเวลาให้ชัดเจนก่อนครับ
ช่วยบริการหลายอย่างให้กัน
ให้กันได้อีกหลายอย่างเลยค่ะ
ด้วยธนาคารเวลา เราคนไทยจิตใจเอื้ออารีทักษะที่มีช่วยเหลือแลกเปลี่ยนกันสิ่งที่เราทำในเวลาดีงามนั้นจดบันทึกมัน ไว้แลกบริการ ธนาคารเวลา